ก้อนละ 50,000 บาทนะครับ ขอบพระคุณนะครับ พี่จรัญนะครับ จากนะครับสมุทรสาครนะครับ คลองมะเดื่อนะครับ ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก้อนละนะครับ 50,000 บาทนะครับ 1,000 ใบเรียงเลขตกใบละนะครับ 50 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถูกมากๆเลยนะครับ ปัญหาเดียวนะครับ ทุกคนนะครับจะบอกตีเหมือนกันหมดเลย คือว่าเป็นไปได้ยังไงยังมีอยู่อีกเหรอของพวกนี้ครับ มันเป็นไปได้อย่างไรจะมีอยู่อีกเหรอครับ มีจริงๆนะครับ ไม่ได้พิมพ์ใหม่นะครับ ไปเที่ยวงานนะครับ ไปออกงานไปเจอเพื่อนๆนะครับ หลายท่านเจอพี่ๆเขาบอกว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้เนี่ยพิมพ์ใหม่แน่ๆเลย ไม่ใช่นะครับเนี่ยครับ มีภาพกาลเวลานะครับ มีติดเหลืองเล็กน้อยนะครับ มีความชื้นของอะไรนะกระดาษอะไรประมาณนี้มันเป็นของผ่านกาลเวลามาแล้วนะครับ เพื่อนๆกว่า 40 ปีนะครับ กว่า 40 ปีเลยนะครับ เห็นไหมครับราคาจึงขึ้นมาประมาณนี้น่าเก็บสุดๆ เพื่อนๆที่สนใจนะครับก้อนละ 50,000 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นใบนะครับ ก็ใบละ 50 บาทเท่านั้นเองนะครับ ของแท้อย่าไปซื้อใบเป็นแสนนะครับ ใบละ 50 บาทครับ สั่งได้เลยครับ